สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stop Loss หยุดหลงทางในตลาดหุ้นนะคะ ประจำสุดสัปดาห์ค่ะ วันเสาร์เวลาดีๆ แบบนี้ 2 ทุ่มนะคะ พบกับหมวย THANAWAN PANTHACHOT และพี่เคนโสรัตน์วณิชวรากิจค่ะ
ตื่นเต้นมากตั้งแต่ครั้งที่แล้ว
ค่ะ
ได้รู้หลักการเคล็ดลับของการที่จะวิเคราะห์ผู้บริหารและเจ้าของ
ค่ะ
กลับไปนั่งทบทวนมาดีจริงๆเลยถ้าเกิดท่านผู้มีเกียรติแล้วก็ผู้ชมได้ฟัง
ค่ะ
ได้ยินได้กลับไปทบทวนวิเคราะห์ไต่สวนมองกันชัดๆพิจารณากันคมๆเนี่ย จะเป็นหลักการที่ทำให้เราเห็น และหยุดหลงทางได้ในปัจจัยถึงครึ่งทางเลย
ค่ะ
แต่ไอ้ครึ่งทางนี่โอ้ยังมีเรื่องราวที่จะต้องเกลี่ยกันต่อไป
สำหรับใครที่เปิดมาอาจจะไม่ได้ชมตอนแรกก็ไม่เป็นไรนะพี่เคนคะไปดูย้อนหลังใน YouTube ได้
ต้อง ดูแต่ดูตอนนี้ก่อนอย่าเพิ่งรีบไปดู YouTube นะฮะให้ดูตอนนี้ตอนเพราะตอนนี้สำคัญตรงที่ว่า
ค่ะ
พอเราวิเคราะห์ถึงตัวกิจการ
ค่ะ
เมื่อกี้เราวิเคราะห์ผู้บริหารละ
ค่ะสัปดาห์นู้นเราวิเคราะห์ผู้บริหารสัปดาห์นี้เราจะมาดูกิจการกันใช่ไหมคะ
เจ้าของละ ในกิจการเนี่ยปัจจัยแรกที่ต้องดูคือภาพใหญ่
ภาพใหญ่ก่อน
ภาพใหญ่
ซึ่งเป็นสิ่งที่ดูยากเหมือนกันนะคะ
ภาพใหญ่เป็นสิ่งที่ดูยากแต่ถ้าเกิดเข้าใจแล้วก็จะดู ยากน้อยลงยากน้อยลง
ไม่ยาก ยากน้อยลงเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูเป็นภาพใหญ่แบบไหนคะ
ภาพใหญ่เนี่ยหมายถึงว่าภาพอุตสาหกรรม
อื
อุตสาหกรรมต่างๆเช่นอุตสาหกรรมเดินเรืออุตสาหกรรมภาคบริการภาคโรงแรมภาคโรงพยาบาลภาคโรงหนังโรงศพ
ม ค่ะ อาหารต่างๆ ส่งออกก็ไม่มีนะคะ
ไม่ขอจะเป็นธุรกิจเป็นต้นอย่างเงี้ยจะเป็นภาคกิจเขาเรียกว่าภาคอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ย
โอ้โห ภาคอุตสาหกรรมซึ่งแต่ละอุตสาหกรรมเนี่ยก็มีคือคุณสมบัติและวิธีการดูที่แตกต่างกันใช่ไหมคะพี่เคนคะ
หมวยพูดถูกบางคนจะใช้หลักการเดียวกันในการดูอุตสาหกรรมเดียวกัน
ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้เราใช้ทุกอย่างมาดูเหมือนกันหมดเหมือนกับใช้มีดไปสู้กับเสือเอามีดไปฟันดาบเอามีดไปสู้สงครามเอามีดใช้มีดทุกอย่างเอาไปเจอเมียก็ต้องใช้มีดแทงข้างหลังก็แทงเพื่อนอะไรเงี้ยคือทุกอย่างมันไม่ได้ใช้มีดเป็นอาวุธเดียว
อ๋อ อ
มันืต้องมีอาวุธที่หลากหลายเพราะฉะนั้นเมื่อเราต้องเผชิญโลกกว้างแห่งการลงทุน
มเข้าใจแล้วค่ะ ค่ะ
เราจะต้องมีอาวุธลับที่แตกต่างกัน
หลากหลายอาวุธเลยเพื่อใช้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ ก็เหมือนกับวิธีที่เราจะดูอุตสาหกรรม เราก็ต้องมีวิธีการดูแต่ละอุตสาหกรรมที่แตกต่างกันด้วย
ความยาก มหาศาลจะง่ายขึ้นถ้าเราเข้าป่าแล้วหาในพราน
นายพรานที่ว่านี้ก็คือ
นายพรานสุกิจ <laughs> ใช่ครับ
สัปดาห์นู้นนะคุณสุกิจอุดมศิริกุลนะคะ
ครับ เขา
กรรมการผู้จัดการสายหลักทรัพย์
ของเมย์แบงก์กิมเอง
ของเมย์แบงก์กิมเองเนี่ยเขาก็มาช่วยวิเคราะห์ให้เรา วันนี้ก็จะมาอีก
วันคือต้องยอมรับว่าทางคุณสุกิจเนี่ยแกมีความรู้เฉพาะด้านหลากหลายทางมาก
ค่ะ ค่ะ
และสิ่งที่ไม่แพ้กันเลยในการวิเคราะห์ผู้บริหารเจ้าของก็คือการวิเคราะห์ภาคอุตสาหกรรม อุตสาหกรรมเนี่ยเป็นการหาคนที่เป็นเซียนในเรื่องนี้ยากเพราะบางคนจะชำนาญในเรื่องอุตสาหกรรมเดินเรื่องอย่างเดียวอุตสาหกรรมอาหารเอ๊ะงงๆตกลงก็กินทุกวันนี่จะต้องวิเคราะห์อะไรล่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า คุณสุกิจเนี่ยเขามองออกมาพูดเป็นช็อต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 ออกมาโอ้โหรู้เรื่องทุกประเด็นเลย
โอ้โห
ไม่รู้เรื่องแค่บางประเด็น
ค่ะ
อะไรเงี้ยเป็นต้นตอนเนี้ยเราได้เจอตัวจริงแล้ว
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปพบกับคุณสุกิจกันเลยนะคุณสุกิจนั่งอยู่ในรายการกับเราแล้วนะคะคุณสุกิจสวัสดีค่ะ
ครับ โอเค ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Stop Loss นะคะวันนี้เราเจอกันเป็นครั้งที่2นะคะสำหรับการวิเคราะห์แล้วก็การเดินหน้าเข้าสู่คัมภีร์ของหุ้นที่เราจะต้องมีกันทั้งหมดหลากหลายตอนแต่ว่าวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการดูอุตสาหกรรมค่ะคุณสุกิจคะ
ครับ
ภาพรวมภาพใหญ่นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่เราต้องใส่ใจก่อน
ค่ะ
บางครั้งนักลงทุนมักจะมองว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวดูตัวกิจการเลยทันที คือบางทีเราโฟกัสในกิจการที่เขาเรียกว่า bottom up ขึ้นมาเนี่ย
อืม
บางที มันจะทำให้แก่นและทิศทางเนี่ยมันบิดเบี้ยวหน่อย
ครับ
ถ้าเราสามารถวิเคราะห์ได้ว่าอุตสาหกรรมไหนกำลังจะมาอุตสาหกรรมไหนกำลังจะไป
ค่ะ
มันก็ทำให้เราเกิดความได้เปรียบ
ครับ
ในชุดของการเลือก กิจการนั้นๆได้ง่ายขึ้น
ครับ
แต่ความยากคือแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอุตสาหกรรมไหนจะมาอุตสาหกรรมไหนจะไปและอุตสาหกรรมแต่ละอันจะดูยังไง
ครับ
ภาพตรงนี้เนี่ยคุณสุกิจเฉลยเลยแล้วกันแหมตื่นเต้นเหลือเกิน
ค่ะ
ครับ
ก็จริงๆอาจจะต้องขออนุญาตเรียนเสริมก่อนว่าจริงๆการทำ bottom up เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดี
ครับ
นะฮะแต่ว่าการลงทุนในหุ้นโดยที่ไม่ดูอุตสาหกรรมเนี่ยมันอาจจะใช้เวลา
ครับ
กว่าจะได้ผลตอบแทน
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเลือกอุตสาหกรรมได้ถูกเนี่ยโดยหลักการลงทุนแล้วเนี่ยการเลือกอุตสาหกรรมนี่สำคัญ กว่าการเลือกหุ้นนะฮะถ้าเราจะพูดถึงการลงทุนใน cycle หรือวัฏจักรของหุ้น
ครับ
ของตลาดในแต่ละช่วงเพราะฉะนั้นจริงการเลือกอุตสาหกรรมเนี่ยสำคัญมากนะฮะ
อืม
นี่คำถามคือว่าเราเลือกยังไงจริงๆจริงๆวิธีการดูอุตสาหกรรมเนี่ยมันดูได้ตั้งแต่หลักง่ายๆก่อนเลยก็คือดูจากภาพเศรษฐกิจ
ค่ะ
อื
อันนี้คือหลักง่ายที่สุด
ม
เรียกว่าเป็นทางด้าน top down ลงมามองจากหลักที่ง่ายที่สุดเลยก็คือว่าภาวะเศรษฐกิจเป็นยังไงซึ่งเศรษฐกิจนี่ก็คือเศรษฐกิจโลกใช่ไหมฮะแล้วก็ลงมาที่อาจจะพูดถึงเศรษฐกิจในประเทศ
ครับ
นะครับอันนั้นก็คือดูในแง่ของตัวของภาพอุตสาหกรรม
ครับ
นะครับอันที่สองเนี่ยเราก็อาจจะดูในเรื่องของ หาตัวของลักษณะพิเศษของอุตสาหกรรมนะฮะ
ว่าแต่อุตสาหกรรมต้องดูยังไงตรงนั้น
มีลักษณะพิเศษยังไง
เอางี้ประเภทแรกก่อนคุณสุกิจว่าถ้าเราจะดู
ค่ะ
ในภาพโลกแล้วมาภาพประเทศไทยณตอนนี้อุตสาหกรรมที่บอกว่ากำลังจะมา
อืม
แล้วอุตสาหกรรมที่น่าสนใจน้อยกำลังจะไปเนี่ย
อืม
เช่นอุตสาหกรรมไหนที่กำลังจะมาหรือกำลังจะไปบ้างครับ
ค่ะ
ผมเรียนง่ายๆอย่างนี้แล้วกันนะฮะเอาเป็นหลักง่ายๆสมมุติเรามองจากภาพของเศรษฐกิจภาพเศรษฐกิจเนี่ยเราก็มักจะท่องได้ว่าเศรษฐกิจมีเรื่องของการบริโภคใช่ไหม C I G X M ใช่ไหมฮะ
อือ ฮึ
ค่ะ
อันนี้ก็ง่ายที่สุดละ
อืม
สิ่งที่เราจะดูก็คือว่าแล้วช่วงนี้ภาวะเศรษฐกิจอะ C I G X M เนี่ยอะไรเนี่ย ดี
เป็นตัวขับเคลื่อนอยู่
อ
เป็นตัวขับเคลื่อนอืยู่
ม
หรือรัฐบาลมีนโยบายในการขับเคลื่อนผ่านช่องทางไหน
อื
อันนี้ก็คือสิ่งที่เป็น
ม
shortcut เลย
ก็จะได้ประโยชน์อันนั้นจะได้เปรียบเลย
กลุ่มนั้นก็ต้องได้ประโยชน์ได้เปรียบแน่นอน
ค่ะ
ครับ
เพราะนั่นก็คือ ไม่ยากละก็รู้ว่าอ๋อตอนนี้กำลังเน้นบริโภคตอนนี้กำลังเน้นการลงทุน
ครับ โอเค
ค่ะ
โอเค
ตอนนี้ส่งออกกำลังสดใส
ภายในประเทศ
ซึ่งส่งออกเนี่ยอาจจะต้องบอกว่ามันไม่ใช่เฉพาะของเรามันต้องดูว่าตลาดโลกเศรษฐกิจโลกเป็นยังไงไหม
ตลาดโลกเขามี demand กลับมาไหม
ก็ต้องวิเคราะห์ไปต่างประเทศด้วยนะคะ
แล้วก็ถ้ายาก ใช่แต่ในยุคใหม่เนี่ยต้อง
อืม
ค่ะ
เรียนว่ามองแค่นี้ไม่พอเพราะว่าเศรษฐกิจโลกตอนนี้มันไม่ได้เติบโตไปในระดับที่พร้อมกันเท่ากันหมด
ค่ะ
อืม
เศรษฐกิจเริ่มมีการแบ่งแยกลงไปในรายละเอียดของอุตสาหกรรมหรือธุรกิจแปลว่าเศรษฐกิจโลกดีบางธุรกิจแย่บางธุรกิจดี
อืม อ๋อ
ค่ะ
บางธุรกิจในนี้เราอาจจะพูดถึงอิเล็กทรอนิกส์บางอย่างก็อาจจะแย่บางอย่างก็อาจจะดีอย่างนี้เป็นต้นเพราะมันจะเริ่มยากขึ้นนะฮะ
อืม ครับ เริ่มซับซ้อนซ่อนเงื่อน
อืม
แต่ว่าเอากลับมาที่จุดเริ่มก่อนว่าก็ไล่ไปตามนี้นะครับ
ครับ
C I G X M นี่แหละ
ค่ะ
ดูก่อนว่า
เอาจะ C นี่คือคอน
การบริโภค
C คือการบริโภค
consumption การบริโภค
ค่ะ
I ก็คือการลงทุน
investment G ก็ government spending
G โอเค
ค่ะ
นะ
รัฐบาลจะ
X แล้วก็
กระตุ้น
กับ
ต่างๆค่ะ
ใช่ซึ่งก็เราได้ยินเรื่องนี้บ่อยมากในช่วงที่ผ่านมา
X ครับ
ค่ะ
ครับ
สุดท้ายก็ export
สุดท้ายก็
Export แล้วก็
import
การส่งออก
Import
นะ
ต่างๆการนำเข้าต่าง
เพราะฉะนั้น อันนี้คือข้อแรกเลยที่เรียกว่าเป็นเป้าในการเข้าไปเจาะก่อนว่าเราจะเจาะกลุ่มไหนนะครับ
อื ม แม่ฟังแล้วรู้สึกง่ายขึ้นบอกแล้วเข้าป่าต้องหาในพราน
ๆรู้สึก รู้สึกการวิเคราะห์เนี่ยเริ่มมองภาพออก
มองภาพออกว่าเราจะเล่นตัวไหนจะเป็นในอุตสาหกรรมไหนต่อเลยดีกว่านะเชิญครับ
นะคะ เออ ค่ะแล้วยังไงต่อคะถ้าเราดูแล้ว
แล้วพอได้ เป้าหมายแล้วว่าอ๋อเราจะไปสมมติเราบอกว่าเราจะไปการบริโภค
การบริโภคภายในประเทศ
อืม
บริโภคก็เริ่มเยอะละบริโภคมีหลายอย่าง
นั่นน่ะ
อืม
บ้านก็บริโภครถก็บริโภคใช่
สิคะ
อืม
อืม
ไหมครับอาหารก็บริโภค
อ๋อนี่กินได้ทั้งนั้นเลยเหรอ
อาหาร
ใช่ไหม
<laughs> อุปโภคและบริโภคใช่ไหม
อุปโภคและบริโภค
ครับครับ
ค่ะ
ก็คือการบริโภคคือการจับจ่ายใช้สอยนะครับ
เออครับครับ
ก็ได้หมดบ้านก็ได้รถก็ได้
ค่ะ อาหารก็ได้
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 ค่ะการจับจ่ายใช้สอยต่างๆได้หมด
นะครับ กว้างมากกว้างมากเราจะไปไหนดี
อืมอืมครับ อืม
ก็ต้องลงไปอีกว่าเอ๊ะแล้วในแต่ละส่วนของการบริโภคเนี่ยนะฮะ กำลังซื้อในปัจจุบันมันอยู่ตรงไหนนะฮะก็อาจจะต้องเข้าไปดูอีกว่าแล้วแต่ละวัฏจักรของ
ค่ะ
สินค้าเหล่านั้นเนี่ยหรือบริการเหล่านั้นตอนนี้เนี่ยมันมีทิศทางยังไง
ครับ ครับ
อื
นะครับอันนี้ก็จะลง
ม
อ๋อ
ไปในรายละเอียดทีนึง
ครับถ้าเกิดสมมุติเราพูดถึงตัว C ตัวแรกเลย
ครับ
แล้วเอาสถานการณ์ปัจจุบันเลยว่าคิดว่าอุตสาหกรรมไหนที่กำลังจะมาในตัว C บ้างฮะ
ค่ะ
ก็ต้องเรียนว่า สำหรับประเทศไทยเนี่ยตอนนี้ตัว C เราทำงานมาหนักมากต้องเรียนตรงๆทำมาหนักมากแล้วก็
อืม เป็นแก่นมาตลอดเลยนะ
2-3 ปีที่ผ่านมาก็ถูกกระตุ้นเยอะมาก
ครับ
ถ้าเป็นคนก็คือถูกฉีดสารกระตุ้นเข้ามาเยอะมากเป็นนักกีฬา
อ๋อ
ค่ะ
ก็ฉีดสารกระตุ้นไปเยอะมากเพราะฉะนั้นผมคิดว่าจากนี้เนี่ยการบริโภคจริงอาจจะต้องพึ่งกับในเรื่องของ เรียกว่าระดับของผู้บริโภคที่เจาะลงไปในระดับของคนชั้นกลางแล้วล่ะเพราะที่ผ่านมาเราอาจจะบอกว่าเราใช้ผู้บริโภคทั้งหมดในทุกๆส่วนในการ
อ๋อ
ขับเคลื่อน
บริโภคในการขับเคลื่อนเพราะว่าเราพูดถึงเศรษฐกิจที่ขึ้นไปพร้อมๆกัน
ค่ะ
ครับ
แต่พอมาถึงตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าหนี้ครัวเรือนเริ่มมากขึ้นใช่ไหมฮะพอหนี้ครัวเรือนเริ่มมากขึ้นเนี่ยก็หมายความว่าเอ๊ะ
อืมครับ
คนบางกลุ่มก็อาจจะไม่สามารถที่จะบริโภคได้มากกว่าเดิมต้องยอมรับอย่างหนึ่งคือการบริโภคเนี่ยบางครั้งไม่ได้เกิดจากการบริโภคโดยใช้เงินของเรา
ค่ะ
ครับ
บางทีเราต้องใช้เงินกู้ก็คือต้องก่อหนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมคิดว่า
อ๋อ อืม
ในช่วงนี้เนี่ยกลุ่มของคนที่เป็นคนชั้นกลางน่าจะมีกำลังซื้อ
อืม
มากหน่อยเพราะว่ากลุ่มของคนที่ เรียกว่าคนที่มีรายได้น้อยกว่าเนี่ยจำเป็นต้องใช้การก่อหนี้ซึ่งตอนนี้ก็หนี้ค่อนข้างมาก
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยการบริโภคตอนนี้ก็คงจะต้องไปลักษณะแบบนี้แล้วก็ คงจะต้องไปในลักษณะที่เรียกว่าเป็นสินค้าที่มีความจำเป็นและก็ทนทานหน่อยแต่ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยสินค้าหรือบริการที่เรารู้สึกว่าเรา
อืม
บริโภคขาดการบริโภคไม่ได้ก็คือเรื่องการสื่อสาร
อ๋
ถูกไหมฮะ
อืม
อนี่ชัดมาก
เราค่อนข้างจะปฏิเสธไม่ได้ว่าเดี๋ยวนี้เราขาดไม่
ค่ะ
บางทีเข้าไปร้านอาหารเห็นเขาไม่คุยกันเลยฮะ
ได้
ก้มหน้าก้มตาเอออย่างเงี้ย
ไม่รู้มาด้วยกันทำไมใช่ไหมต่างคนต่าง
พอคุยกันผ่านไลน์ผ่านทางมือ
เออจริงๆอ๋อใช่
อ๋อนะ
ถือใช่
จริงๆ
ฮะเพราะฉะนั้น
ไหมคะ
นะเป็นอย่างนั้นจริง
การบริโภค ในเรื่องของการใช้ทางด้านของเทคโนโลยีหรือการสื่อสารเนี่ยก็ยังเป็นธุรกิจที่ยังเรียกว่าเติบโตได้นะครับ
ค่ะ
ๆครับ
จะเติบโตมากเติบโตน้อยเนี่ยแล้วแต่จังหวะแล้วแต่โอกาสแล้วแต่เรื่อง
แต่ว่ากำลังมองว่าอุตสาหกรรม ICT เนี่ยยังมีการเติบโตต่อเนื่องไปได้
ครับ ใช่
ค่ะ
ลองหากิจการดีๆในนั้นละกันแต่
ครับ
อืม
อุตสาหกรรมเนี่ยยังโตไปได้เรื่อย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ICT เนี่ยอาจจะมี ลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งสำหรับบ้านเราก็คือว่ามันมีตัวกระตุ้นนะฮะมันมีตัวกระตุ้นคืออะไรคือเทคโนโลยีมันเปลี่ยน
ๆครับ อ่า
เพราะว่าทุกๆครั้ง
อืม
3G 4G อะไรมาใช่ไหม
ที่เทคโนโลยีเปลี่ยนมันจะเกิด
ค่ะ
ความต้องการใหม่ๆเข้ามาเพราะฉะนั้นอันนี้คือจุดดีของ ICT
ครับ ครับ โอ
ค่ะ
นะครับ
เค
แต่เราก็ต้องไปเลือกให้ถูกด้วยนะคะว่าเป็นความต้องการใหม่ๆความต้องการที่กำลังจะตายไปนั้นก็อาจจะเป็นความเสี่ยงได้
ใช่
ครับ
ด้วยเช่นกันอันนี้ก็คือการดูหุ้นที่อยู่ในกลุ่มของการบริโภคภายในประเทศลำดับถัดไปล่ะคะ
ใช่ ครับ อืม อืม
คุณสุกิจคะ
มีอะไรต่อครับ
ตัวถัดไปที่เราจะต้องดูค่ะ
ถ้าเอางี้ใน
ในเรื่อง
C ยังมีอีกไหม ที่อยากจะเน้นว่าอุตสาหกรรมไหนน่าจะต้องจับตาต่อไปมันจะไปต่อ
ค่ะ
ก็จริงๆแล้วผมคิดว่า หลักๆผมมอง ICT เป็นหลักนะ
ชอบ
ที
ค่ะ
ICT อยู่ใช่ไหม
่เห็นว่ายังรู้สึกคืออื่นๆเนี่ยมันก็คงไปได้ตามปกติ
โอเค ครับ
อืม
นะครับ
โอเค
ยกตัวอย่างเช่นเราพูดถึงบ้านแล้วกัน
โอเค
บ้านเนี่ยเป็นอะไรที่แพงต้องใช้การก่อหนี้แต่ว่าในกลุ่มบ้านก็จะมีกลุ่มที่เป็นคอนโดกับเป็นบ้านเดี่ยว
อืมอืม อืมครับ
ใช่ไหมกลุ่มคอนโดอาจจะรู้สึกว่าเริ่มตันๆเพราะว่า supply เยอะนะอันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งถ้าเกิดว่าเราจะดูอุตสาหกรรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่มีการผลิตออกมาก็ต้องดูว่าเอ๊ะสิ่งที่ผลิตออกมาเนี่ย
อืม อืม
supply มันมากเยอะเยอะหรือยังมากเกินไปหรือยังอย่างคอนโดค่อนข้างมากใช่ไหมฮะแต่บ้านเดี่ยวเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ได้ผลิตไว้ก่อน
อืม ครับ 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 ครับ
คือส่วนใหญ่จะ สร้างกับซื้อเนี่ยไปพร้อมๆกันไม่ได้มีการสร้างไว้ล่วงหน้าเพราะคอนโดกว่าจะเสร็จนี่มัน2-3 ปีใช่ไหมแต่บ้านนี่มันสั้นกว่า
ใช่ถูกต้องถูกต้อง มันคล้ายๆจะ on demand
ใช่เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีปัญหาเรื่อง supply
มัน match กันเร็วอ๋อ เข้าใจ
แล้วก็ความต้องการของบ้านเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นคนหมู่ใหญ่คนเรียกว่าคนจำนวนมากของประเทศเนี่ยยังต้องการ
ค่ะ
บ้านแต่ไม่ใช่ทุกคนต้องการคอนโดคอนโดอาจจะอยู่ในเมืองเพราะฉะนั้น
อืม
อืม
บ้านยังเป็นตลาดที่บ้านเดี่ยวนะฮะยังเป็นตลาดที่ผมคิดว่าในการบริโภคนี่ยังไปได้
ค่ะ
นะฮะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม รถยนต์หน้าเบ็ดไหมในสถานการณ์นี้
รถยนต์ผมคิดว่าถ้าเป็นรถที่ถูกผลกระทบจากรถยนต์คันแรกก็ต้องเรียนตรงๆว่า
อีกต้องสักพักเลย
อีกสักพักเลยเพราะว่าถูกใช้ไปแล้ว
ครับ
นะ demand ถูกใช้ไปแล้วสัก2ปีได้แต่
อืม
อืม
รถยนต์ในเรื่องของระดับกลางหรือระดับสูงเนี่ยผมคิดว่าก็คงไปได้แต่ว่ามันก็อาจจะไม่มาก
ค่ะ
มันอาจจะไม่มีจำนวนมากเท่ากับฐานใหญ่คือเป็นรถยนต์ที่
ค้าปลีกเป็นไงฮะค้าปลีก
ค้าปลีกเนี่ยมองเป็นเรื่องของการฟื้นตัว เพราะว่า
อืม
ในช่วง6เดือนเนี่ย ก็ถูกกดไว้ด้วยเรื่องของทั้งการเดินทางทั้งความรู้สึกนะฮะไม่ค่อยอยากจะออกไปบริโภคอะไรมากมาย
ค่ะ
แล้วก็เดินทางยากด้วยไม่ปลอดภัยด้วยอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ซึ่งผมเห็นชัดเจนเลยว่ายอดขายต่อสาขามันตกลงมาค่อนข้างมาก
ครับ
นะฮะ
อืม
ครับ
ซึ่งก็เชื่อว่า
Same store sale
ในไตรมาสที่ 2 นี่ก็น่าจะแย่สุดๆแล้วล่ะ เพราะเราเริ่มเห็นบรรยากาศที่ดีขึ้นค้าปลีกจะดีขึ้นนะฮะ
ค่ะ
แต่ค้าปลีกผมยังอาจจะชอบ บางบริษัทที่มีเป็น niche market
โอเค
การแข่งขันไม่แรง
อืม
นะครับ คือค้าปลีกเนี่ยเราอาจจะเสริมตรงนี้นึงว่า
ครับ
เราไม่ได้อยู่ในช่วงเริ่มต้นของธุรกิจค้าปลีกนะ
ค่ะ
ธุรกิจค้าปลีกเราอยู่ในเมืองไทยเนี่ยมาพอสมควรแล้ว
อืม สักพักละใช่ครับ
นะฮะ มันมีคำหนึ่งที่เรามักจะได้ยินคือคำว่า modern trade
อ่า
ใช่ไหมฮะ modern trade เนี่ย ถ้าเทียบกับ traditional trade ในตอนนี้เนี่ย
ครับ
สัดส่วนมันเพิ่มขึ้นมาเยอะนะครับของเรานี่มากกว่าครึ่งละ
ครับ ครับ
เป็น modern trade แล้ว หมายความว่าไม่ได้เริ่มจากจุดที่ต่ำมาก
ครับ ครับ
แต่ไม่ได้ว่าหยุดนะฮะ แต่ว่ามันเริ่มมากขึ้นเพราะการที่มี
ครับ
modern trade มากขึ้น สาขามากขึ้น คู่แข่งมากขึ้นเนี่ย มันจะเริ่มขายได้ยากขึ้นถูกไหมครับ เพราะว่าเราไปเราก็เจอ
ค่ะ
ที่มันเริ่มแคบลงแล้ว
เออมันก็จะมี
ใช่ไหมฮะเราไม่ได้ไปเจอร้านเดียวนี่
คู่แข่งขันเยอะขึ้น
ใช่เพราะ
แล้วก็การลงทุนที่แท้จริงเนี่ยเขาลงทุนเพื่อการเติบโตถ้าการเติบโตมันเริ่มตันหน่อยๆเนี่ย
ค่ะ
ใช่
เสน่ห์มันจะน้อยลงไปในที่สุด
มันจะนิดนึง
อืมทีนี้
แต่ว่า
โรงพยาบาลเป็นยังไง
ค่ะ
โรงพยาบาลเนี่ยค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ชัดเจนว่าระยะยาว หรือว่าภาพทั้งระยะสั้นระยะยาวก็ยังไปได้นะด้วยเรื่องของความตื่นตัวนะครับด้วยเรื่องของ
ค่ะ อืม
เดี๋ยวนี้โรงพยาบาลก็ต้องเรียนตรงๆว่า เริ่มมีการตลาดมากขึ้น
ผมว่าโรงพยาบาลกับโรงแรมนี่คล้ายๆกันแล้วป่ะ <laughs> ผมไม่นานโรงแรมก็จะมีโรงพยาบาลอยู่ในนั้นด้วย
<laughs> เป็นเรื่องของความรู้สึกใช่ไหมฮะทำใ
ครับครับ
ค่ะ
ห้ผู้ป่วยรู้สึกว่าไม่เครียดที่จะไปโรงพยาบาลทำให้ง่ายขึ้นมันก็คือการตลาดที่ผมเรียนไป
ครับ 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 โอเค
นะฮะเดี๋ยวนี้เราจะเห็นว่าโรงพยาบาลต้องมีมาตรฐานเอามาแข่งขันกันก่อน
ครับ ครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งโรงพยาบาลที่เราเน้นต่างชาติ
ครับ
ก็ต้องมีมาตรฐาน เพราะว่าต่างชาติเองมาโรงพยาบาลเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้ว่าโรงพยาบาลนี้ดีหรือไม่ดีแต่ถ้ามี
ครับก็ต้องมี
อืม
มาตรฐาน
มาตรฐาน
international standard บอกอ้อเนี่ยมีมาตรฐานอันเนี้ยก็เข้าได้
โอเคอย่างสแกนต่อไปด้วย
ค่ะ
อืม
ความเร็วเลยเวลาเราน้อยมาก
อืม อืม
ค่ะ
อย่างตัว I เนี่ยเช่น investment ตอนนี้เหมาะอย่างที่เราจะเริ่มดูหุ้นพวก
อืม ผมว่าเหมาะ ในเรื่องของ investment เนี่ยมันมีทั้งสองส่วนคือ
นิคม เรื่อง
private investment แล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ทางฝั่งของคือ private คือเอกชน
ครับ
แล้วก็รัฐบาล
ครับ
นิคม
ครับ
ผมคิดว่า ท่อที่ปิดอยู่น่าจะค่อยๆเปิด
อืม
น่าจะค่อยๆเปิด
หมายถึงท่อน้ำเลี้ยงนี่เหรอ
ไม่ใช่ครับท่อที่ปิดหมายถึงว่าความรู้สึกของ
<laughs> อ๋อครับ อ๋อครับ อ๋อครับ
การชะลอตัว ของนักลงทุน
แปลว่าจังหวะนี้น่าจะเป็นจังหวะที่รับรู้ข่าวร้ายไปพอสมควรแล้วก็เป็นจังหวะของการ
ใช่
อืม
ลงทุนได้เหมือนกัน
ใช่ใช่
G อย่าง government เนี่ย spending เนี่ยอุตสาหกรรมไหนฮะที่จะได้ประโยชน์
ครับ แน่นอนฮะก็ในเรื่องของการใช้จ่ายของรัฐบาลเนี่ยส่วนใหญ่จะเน้นไปที่โครงสร้างพื้นฐานณตอนนี้เราชัดเจน
อื ม
ค่ะ
นะครับก็ต้องสร้างก็ต้องมีรับเหมา
ก็ต้องเป็นกลุ่มของรับเหมา
ครับแล้วก็วัสดุ
วัสดุ
วัสดุ
ก่อสร้าง
อ๋อพวก
ก่อสร้าง
นะฮะอันนี้ก็
นี้
การปล่อยสินเชื่อเกี่ยวด้วยไหมคะ
จะเป็น ก็มีส่วนนะครับก็มี
ค่ะ
ครับ
ส่วนแล้วมันก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าพอมีการลงทุนของรัฐบาลไปเอกชนก็จะมีตามไปนะมันก็จะเกิดการปล่อยสินเชื่อเพราะฉะนั้นธนาคารก็จะเป็นธุรกิจหนึ่งนะครับที่จะได้ประโยชน์
ค่ะ ที่จะล้อกันมากับกระแสของการลงทุน investment
ใช่
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับการ
ครับใช่
export เป็นยังไงตัวไหนอุตสาหกรรมไหนน่าสนใจฮะ
อืม
การ export ตอนนี้เนี่ยที่เราเห็นอยู่มากๆเลยนะครับอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยตอนนี้ทำได้ดีนะทำได้ดี
ค่ะ
อืม
เพราะว่าอะไรหนึ่งคือเราเก่งขึ้น
ครับ
ใคือธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์เมืองไทยเนี่ยตอนนี้ผู้ประกอบการเราเนี่ยเริ่มที่จะ ขึ้นชั้นมาเป็นคนที่ทำของที่มีมูลค่าเพิ่มมากแล้วอันนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ
ค่ะ
อุตสาหกรรมยานยนต์ค่อยๆดีขึ้น
ครับ
ก็เป็น export เหมือนกันซึ่งในอดีตเราก็มี
สองอย่างเนี้ย
ภาคสองอย่างนะฮะ
แข็งมาก
แล้วก็เรื่องอาหาร
อาหาร
เรื่องเกษตร
ครับ
ค่อยๆดีขึ้น
ค่ะ
ยังไม่ดีมากแต่ค่อยๆดีขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของธุรกิจ
ครับโอเค
export อาจจะมี export ทางอ้อมก็อย่างเช่นพวกท่องเที่ยวอะไรพวกนี้ก็อาจจะ
อิเล็ก โอเค
อ๋อก็
เอาละ
เข้ามา
ลิงก์กันไปได้แล้ว export ของสวยๆงามๆนะคะมีไหมคะ
พวกสินค้าต่างๆก็จริงๆก็อันนั้นก็คงจะเข้ามาเป็นเรื่องของการบริโภค
ใช่ค่ะ อื
นะครับก็อาจจะเกิดขึ้นได้เพราะว่าจริงๆเดี๋ยวนี้เราก็จะเห็นการเติบโตของเรื่องของการบริโภคในเมืองไทยค่อนข้างมาก
ม
เอาล่ะเราเห็นภาพรวมแล้วว่าจะดูยังไงเอาเฟส 2เลยใน
ค่ะ
อืม
ระยะเวลาที่เหมาะสมเนี่ย
อืม
การดูแต่ละกิจการในแต่ละอุตสาหกรรมเนี่ยมันจะมีตัวชี้วัดอะไรที่เราจะมองให้มันแตกต่างเช่น
อืม
ถ้าเดินเรือเราต้องมองตัวนี้โรงพยาบาลโรงแรมเราต้องมองตัวนี้ค้าปลีกเราต้องมองดัชนีนี่
อืมอืม อืม
ค่ะ
อะไรเงี้ยเช่นอย่างนี้เชิญเลยฮะเชิญครับ
อ่า
คือดัชนีเนี่ยผมอาจจะเรียนว่าเอาไว้สำหรับให้นักลงทุนติดตามดู
ครับ ครับ
ว่าธุรกิจนี้ยังมีการเติบโตหรือเปล่าหรือว่ามีความเสี่ยงนะครับพูดถึงเดินเรือก่อน
ครับ ครับ โอเค
เดินเรือเนี่ยเราก็มักจะต้องดูถึงค่าระวางเรือ
อื
ซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นราคาใช่ไหมก็คือเป็นค่าเช่า
ม อืม ครับ
เป็นค่าเช่าเรือก็คือค่าระวางนั่นเอง
ครับ
นะมันก็จะมีความสัมพันธ์กับรายได้
แต่ว่าถ้าติดตามไอตัวค่าระวังเรือเนี่ยคือ BDI ตัวเนี้ย
ใช่
ก็สามารถพอจะเห็นทิศทางธุรกิจได้
ใช่เพราะทุกอย่างมันก็จะสะท้อนไปใน BDI
อ๋อโอเค อันนี้คือตัวนี้
ค่ะ
อ่า
ต้องดูเป็นประกอบเลย
เป็นจุดหลักเลย
นะคะค่ะ
ใช่
ต่อไปฮะจะอุตสาหกรรม
อุตสาหกรรมถัดไป
เป็นอุตสาหกรรมอย่างเช่นอุตสาหกรรม
อะไรดีเอ่ย
โรงแรมเราจะดูอะไรฮะ
โรงแรมต้องดูอะไรคะ
อุตสาหกรรมโรงแรมเนี่ยเราก็จะดูเรื่องของจำนวนของห้องพัก occupancy นะครับว่าเอ๊ะมี
อ๋ออืม
อ๋อ
คนมาใช้ห้องพักมากน้อยแค่ไหน
อัตราการจองต่างๆใช่ไหมคะ
อัตราการจองต่างๆเพราะต้องเรียนว่าธุรกิจโรงแรมเนี่ยก็เป็นธุรกิจที่เป็นการลงทุน สูงใช่ไหมฮะคือหมายถึงลงทุนครั้งเดียวสร้างสมมติเราสร้างหนึ่งโรงแรมนะฮะ
ค่ะ
ถ้ามีคนมาใช้มากรายได้ก็เข้ามาตลอดเพราะลงทุนไปแล้วใช่ไหมฮะแต่ถ้าไม่มีคนมารายได้ก็จะน้อยมันจะมี
ค่ะ
operating leverage ค่อนข้างสูงธุรกิจ
อื
ค่ะ
ม
โรงแรมเนี่ยคือ
ครับ
ถ้าคนเข้ามารายได้ก็วิ่งเลยเพราะว่า
ครับ
cost มัน
อื
fix อยู่
โอเค
อันนี้ก็จะเป็นวิธีการดู
ม
อ๋อดู
อันนี้เราจะดูลิงก์กับบรรดาสายการบินหรือว่าตัวเลขของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในประเทศ
เราจะดูจำนวนนักท่องเที่ยว
ที่เข้ามาได้ด้วย
มันก็จะมีผล
ค่ะ
แต่ว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าจะไปทุกโรงแรมมันก็ต้องอยู่ว่า
ครับ
ค่ะ
ไปโรงแรมไหนอีกเพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่าโรงแรมนั้นเนี่ย
ครับ
มีอัตราการเข้าพักเนี่ยมากน้อยแค่ไหน
โอเค
อันนี้สอดคล้องกับอุตสาหกรรมสายการบินด้วยไหมคะ
ใช่ครับเหมือนกันเลย
จะล้อกันไป
cabin factor
ค่ะ
อ่าฮะ
นะฮะดูจำนวนของนัก
อัตราการจองเป็นเท่าไหร่จำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในประเทศไทยเป็นเท่า
ใช่ ใช่ใช่
แปลว่าถ้าเราจับ
ไหร่
key หลักๆพวกนี้เราจะไม่หลุดว่าอุตสาหกรรมเนี้ยกำลังจะมาหรือกำลังจะไปได้
ใช่เพราะมันมีวัฏจักร
ค่ะ มี
อ๋อ
นะครับอย่างที่คุณเคนบอกมันมีวัฏจักรขึ้นและลง
วัฏจักร ค่ะ
ครับอย่างอุตสาหกรรมสื่อมีเดีย
นะครับ ครับ
เราจะ
ค่ะ
สื่อมีเดียก็เราก็จะดูเรื่องของงบโฆษณาในแต่ละเดือนอันนี้ประกาศทุกเดือนเลยใช่
เม็ดเงินโฆษณาใช่ไหมคะที่เขาว่าพูดถึงกัน
ทุกเดือนจะมีอยู่แล้วนะ
ทุกเดือนจะมีอยู่แล้วเราก็จะลงไปอีกว่า
ค่ะ
ไปที่ไหน
อ่าสื่อไหน
อื
สื่อ
ม
สื่อไหนอ๋อโอเค
มีหลายประเภทมีบางสื่อก็ยงบางสื่อก็ดีขึ้นอะไรเงี้ยก็ดูได้
แล้วค่อยถ้าเกิดสื่อนั้นโตเราค่อยไปดูกิจการไหนจะได้ประโยชน์จากตรงนั้นที่สุดอ๋อเข้าใจแล้วถ้า
ใช่บริษัทอะไรที่อยู่ตรงนั้น
ดูที่เม็ดเงินโฆษณารวมเป็นหลักเลยใช่ไหมคะแล้วก็
ใช่ครับ
ใช่ใช่แล้วก็มีเขามีแยกออกไป
กระจายไป อืม
ใช่
คอมโมล่ะคนบอกว่าอุ้ยชอบเล่นคอมโมชอบเล่นเหล็กชอบเล่นน้ำมันชอบเล่นถ่านหิน
commodity ต่างๆ
ซอฟ คอมโมอะไรเงี้ยต้อง
ค่ะ
ชัดเจนครับดูราคา
อ๋อ
เพราะว่าราคาเนี่ยมันจะเป็นตัวสะท้อน
ราคา
demand supply
อ
นะฮะราคา
อืม
ื
commodity เนี่ยมีขึ้นมีลงง่ายๆราคาน้ำมันก็มีขึ้นมีลงใช่ไหมครับ
ม
อืม
ซึ่งการขึ้นลงของราคาน้ำมัน ถ้าเราจับเทรนด์ได้ว่าตอนนี้เทรนด์กำลังขึ้นหรือเทรนด์กำลังลง
อืม
ค่ะ
อืม
นะฮะมันก็จะบอกได้ว่าธุรกิจจะมีผลประกอบการยังไง
ครับ
นะครับเหล็กเหมือนกันคือจริงๆแล้วก่อนที่จะมาราคาเนี่ยมันจะต้องมีตัวเป็นตัวที่กำหนดราคาตัวกำหนดราคาก็คือความต้องการกับปริมาณเหล็กที่มีก็คือ
อืม
demand supply นั่นเอง
ครับ
ค่ะ
นะฮะอุปสงค์อุปทานซึ่งตรงนั้นมันอาจจะ ยากหน่อยนักลงทุนอาจจะต้องไปเจาะลึกมากแต่2อันนี้รวมกันมันก็จะกลายเป็นราคา
ครับ
นะฮะราคาก็จะเป็นตัวบอกว่าเอ๊ะตอนนี้ราคาเนี่ยซึ่งเราก็อาจจะทำอย่างนี้ก็ได้ว่า เราลองดูว่าระดับราคานี้ตีความว่ามันสูงหรือมันต่ำก่อน ระดับราคานี้มันต่ำอยู่แปลว่ามันอาจจะยังไม่ค่อยดี
อืม
อืม
นะฮะแต่ราคาเริ่มอยู่ในจุดที่รู้สึกว่า ดีแล้วทำกำไรได้เพราะว่าราคาเนี่ยก็ต้องบอกว่าราคาตรงนี้ผู้ประกอบการเนี่ยขายในราคานี้มีกำไรหรือเปล่าเพราะบางครั้งขายไม่มีกำไรก็มีอันนี้ก็แปล
ครับ
ค่ะ
ว่าอาจจะยังไม่สนใจเพราะถ้าราคาเราสามารถจะรู้ได้ว่า
อืม
break even ของ ราคาเนี้ยอยู่ตรงไหนเนี่ยมันจะดีมาก
ครับ
กับบริษัท
ค่ะ
เราก็จะสามารถรู้ได้บริษัทจะกำไรอย่างเช่นค่าระวางเรือเนี่ย break even ประมาณ 1,300 จุด
อื
อื
ถ้าเกิน
ม
ม
1,300 จุดคุณเคนพูดถึง BDI ใช่ไหมถ้าเกิน
อ่าฮะ
1,300 จุดเราค่อนข้างจะตั้งสมมติฐานได้แล้วว่า
เขาจะกำไรกันละ
จะเริ่มกำไรกันแล้ว
อ่า
แต่ถ้าต่ำกว่าก็อาจจะยังไม่กำไรนะอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ อ่า
อ๋อแปลว่าก็อย่าเพิ่งสนใจเขาละกัน
นะครับ
ค่ะ
ก็ติดตามไป
เดี๋ยวเรือไปก่อนให้เรือไปก่อน
อะไรอย่างนี้
อ่า
อ่าอ๋อโอ
เป็นต้น
ถ้าพูดถึงเรือแล้วกลุ่มของอุตสาหกรรมการส่งออกแล้วเราต้องดูอะไรบ้างอะคะ
เค
อุตสาหกรรมส่งออกเนี่ยส่วนใหญ่เราจะดูคำสั่งซื้อ นะฮะมันจะมีคำสั่งซื้อล่วงหน้าเข้ามา
อ๋อ
ว่าคำสั่งซื้อเนี่ยเข้ามาสักกี่เดือนแล้วถ้ายิ่งเห็น
อืม
อ๋อ
ไกลๆก็จะยิ่งดี
อย่างเราดูตัวเลขการส่งออกที่เขาประกาศ
นะอันนี้เป็นฝั่ง
ได้ไหมคะลิงก์กันไปได้ไหมคะ
ตัวเลขการส่งออกมันจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้ว
โดยรวมๆ
อ๋อ
มันเป็น lag มันเป็น
อ๋อ
lagging มันคือเกิดขึ้นไปแล้วแต่
เกิดขึ้นไปแล้ว
ว่ามันเห็นเทรนด์นะฮะว่าอ๋อมันฟื้นตัว
ค่า
ค่ะ
แต่
เงินค่าเงิน
ค่าเงิน
ช่วยได้ไหมฮะ
จะเป็นในเรื่องของผมว่าเป็นตัวช่วยนะฮะแต่ว่าเป็นตัวที่ไม่ช่วยก็ได้เพราะว่าค่าเงินถ้ามันผันผวน
อืมครับ อ่าครับ
มันก็จะไม่ช่วย
ใช่ครับ
ค่ะ
นะฮะอย่างเช่นในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะต้องบอกว่าค่าเงินมันก็มีความผันผวน
ครับ
นะครับ
อืมเพราะฉะนั้นส่งออกเราต้องดูอะไรอะคะก็คือดูตัวเลขของยอดออเดอร์ที่เข้ามา
อืมอ่าฮะ
จริงๆแล้วผมอยากจะเรียนว่าส่งออกเนี่ยออเดอร์ที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นตัวหลักที่บอกว่าบริษัทนั้นเนี่ย
ค่ะ
จะทำกำไรได้หรือเปล่านะครับแต่ก่อนจะไปตรงนั้นก็อาจจะต้องดูว่าบริษัทนั้นทำธุรกิจอะไรเพราะว่าส่งออกเนี่ยบางอย่างก็ส่งออกไม่ดี
อืม ค่ะ
บางอย่างก็ส่งออกดีเทรนด์ตอนนี้ในแง่ของการส่งออกส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าเป็นการส่งออกพวกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์แล้วไปใช้ในยานยนต์เนี่ยจะดีหรือไปใช้ในพวกของธุรกิจ
ค่ะ ค่ะ
Data Center จะดี นะแต่ถ้าไปใช้คอมพิวเตอร์ใช้ฮาร์ดดิสก์มันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ margin จะต่ำ
อ๋ อค่ะ
ใช่
นะครับ
ขออนุญาตมาที่กลุ่มของธนาคารพาณิชย์นิดหนึ่งนะการปล่อยสินเชื่อหรือแม้แต่การกำหนดทิศทางอัตราดอกเบี้ยของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยมีผลต่อกลุ่มนี้ด้วยไหมคะ
ถูกต้อง อืมได้เลย
ก็ถือว่ามีผลก็ถือว่ามีผลเพราะว่าเรื่องของธนาคารพาณิชย์เนี่ยก็เป็นธนาคารก็เป็นธุรกิจที่ถูกกำกับโดยธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับก็อันนี้ก็จะอาจจะเป็นจุดหนึ่งนะครับเวลานักลงทุนดูธุรกิจก็ต้องดูว่าธุรกิจนั้นมีการกำกับพิเศษหรือเปล่า
ค่ะ
อืม
บางธุรกิจไม่ได้มีการกำกับพิเศษบางธุรกิจต้องมีกฎหมายรองรับอย่างธนาคารเนี่ยก็จะมีธนาคารพาณิชย์ก็จะมีธนาคารแห่งประเทศไทยมารองรับคราวนี้ถามว่าดูอะไรหลักๆธนาคารพาณิชย์เราก็จะดู3เรื่องนะครับ
ค่ะ คือ
การปล่อยสินเชื่อ
การปล่อยสินเชื่อ
เป็นยังไงนะครับอันที่2คือส่วนต่างของอัตรา
ครับ
ดอกเบี้ยค่ะ
ดอกเบี้ย
อืม
นะครับ
ต้องเป็นยังไงคะถึงจะดีคะ
ก็จริงๆก็ควรจะเพิ่มขึ้นได้จะยิ่งดี
ยิ่งถ่างยิ่งดี
ค่ะ
นะฮะการเพิ่มขึ้นก็คือแน่นอนจะต้องมีการลดต้นทุนของดอกเบี้ยแล้วก็พยายามเพิ่ม
อืม
ในเรื่องของดอกเบี้ยในการปล่อยสินเชื่อนะครับอันที่3ที่เราจะดูในเรื่องของการดูแลเรื่องความเสี่ยงก็คือดูในเรื่องของพวกหนี้เสียดูเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
อืม
หนี้ NPL นะฮะเพราะ
ที่เขาเรียกว่า NPL ค่ะ
อืม
ว่าปล่อยไปมากถ้าเกิดหนี้เสียมากก็ไม่ได้ก่อประโยชน์ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรก็
ค่ะ
ง่ายๆผมก็เรียกว่าดูสัก3 อย่างก็พอละ
ดูสามอย่างนี้นะคะ
อืมก็เพียงพอเนอะ
ไม่ต้องดูมาก
เอาล่ะเราจะเห็นได้ว่าการวิเคราะห์อุตสาหกรรมเนี่ยมีความสำคัญมากถ้าเราสามารถที่จะเห็นว่าอุตสาหกรรมไหนกำลังจะไป กำลังจะเติบโตแล้วเข้าไปดูดัชนีของการเติบโตให้ชัดเจนว่าใช่เนี่ย
ครับ
เราเลือกกิจการในอุตสาหกรรมย่อมจะได้ประโยชน์ และได้เปรียบกว่าอุตสาหกรรมที่กำลังจะตก
ใช่ครับ
เพราะภาพรวมที่ฝนตกมายังไงภาชนะเล็กกับใหญ่ก็ได้น้ำฝนทั้งคู่ดีกว่าน้ำแห้งฝนตก
ครับ
ให้ภาชนะใหญ่ก็ยังไม่ได้
ครับ
ค่ะ
สรุปเลยคุณสุกิจครับว่า ถ้าบอกสัก 3-4 อุตสาหกรรมที่คิดว่าใน 2-3 ปีเนี่ยจะเป็นอุตสาหกรรมที่ต้องเป็นขาขึ้น
อืม
มาไก่หน้าผากเนี่ย
ค่ะ
<laughs>
จะขาขึ้นอย่างเนี้ยมองว่าอุตสาหกรรมไหนจะได้ประโยชน์ในช่วงของ 2-3 ปีที่จะถึงนี้ครับ
ผมคิดว่า ในแง่ของ 2-3 ปีข้างหน้าเนี่ยเราน่าจะยังเห็นเรื่องของการลงทุน
ครับ การลงทุนของภาครัฐโอ
ภาครัฐ
อืม
นะฮะ
เค
จริงๆรัฐและเอกชนแหละ
โอเค
ในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน
ค่ะ
ผมคิดว่าเรื่องของพวกวัสดุ
อืม
ไม่ว่าจะมีรัฐบาลไหนมาอะไรไงก็ต้อง
ก่อสร้าง
ก็ต้องกระตุ้น
เดินหน้า
ก็ต้องกระตุ้นเดินไป
เรื่องนี้อ๋อ
ค่ะ
นะฮะ
แปลว่ารับเหมา วัสดุก่อสร้างเนี่ยถือว่า
อืม
ยังไงต้องเก็บกิจการดีๆไว้สักตัวสองตัวในอุตสาหกรรมนี้เพราะยังไงอีก3ปีข้างหน้าก็ยังเป็นทิศทาง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็น driving force
ใช่
ตัวหลักใช่ไหมฮะโอเคอ่ะ
ใช่ครับ
ตัวที่ 2ฮะ
อี กส่วนหนึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับการขนส่งแต่ผมก็จะชอบการขนส่งที่เป็นเรื่องของรถไฟฟ้าเพราะว่าถ้าเราดูก็เพื่อตอบโจทย์ข้อที่2เพราะว่าไอ้ตอบโจทย์ข้อที่1อันนี้คือก่อสร้างอันที่2ก็
การขนส่งกับ อ๋อ อ๋อ ครับ
ค่ะ
คือผู้ให้บริการ
อ๋อ
เพราะว่า
ก็มีอยู่ไม่กี่เจ้านะคะ
รถไฟฟ้ามีกลุ่มไม่กี่เจ้าแล้วก็
ครับ
มันก็เหมือนกับเป็นสิ่งที่เรามั่นใจได้แล้วเราว่ายังไงก็ต้องเพิ่ม
ไปด้วยกันต้องเพิ่ม
คือต้องเพิ่ม
เพราะมันเป็นชีวิตประจำวันของการเดินทางไป
ขยาย
ใช่ใช่ตอนนี้เรามีรถไฟฟ้าอยู่ประมาณสัก100กิโลเมตร
แล้วนะมันเป็นวัน ครับ
เราอาจจะต้องเพิ่มอีกประมาณ100-200กิโลเมตรแล้วมันก็
ค่ะ
อืม
ปฏิเสธไม่ได้ที่จะไม่เพิ่มเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ถ้าถาม3ปีผมว่ามันต้องเกิด
ยังไงก็ต้องไป
ก็ต้อง
แน่นอน
อ๋อโอเค
เพิ่ม
นะครับ
ต่อมาครับ
ผมคิดว่าในส่วนของธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการส่งออกไปในส่วนของประเทศเพื่อนบ้าน
อ๋อ
เรื่องของ การเปิด AEC
AEC ค่ะ
อ๋อ
นะครับเรื่องของพวกธุรกิจที่ไปลงทุนในต่างประเทศนะครับ
อืม
สิ่งเหล่านี้ก็น่าจะโตอีกค่อนข้างมากนะ
ก็ยังโตอีกก็ยังโตอีก
ก็
ครับ
โอ้โห
ต้องเป็นการบริโภคภายในประเทศพวกสินค้าอุปโภคบริโภคแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
นี่แหละคือทิศทาง
อ๋อ
วันนี้ดีใจนะ
ค่ะ
เพราะว่าโดยส่วนตัวของพี่เคนเนี่ยการที่เราจะเจอคนที่จะสามารถตอบโจทย์ของอุตสาหกรรมที่หลากหลายในประเทศไทยอย่างนี้เนี่ย ยากมากคุณสุกิตนี่ถือว่าเป็นหนึ่งในตองอู
ค่ะ ค่ะ
ที่ออกมาแล้วก็ให้ประโยชน์ให้คุณค่าของข้อมูลถือว่าเป็นการทำบุญครั้งยิ่งใหญ่นะ
ครับ
ค่ะ
เรามากรวดน้ำกันเถอะ
<laughs> แต่สิ่งสำคัญต้องไปทำการบ้านต่อนะพี่เคนคะเพราะว่าการลงทุนก็ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ
โอ้ ใช่ คือ เราเห็นภาพใหญ่แต่กิจการหลักๆเนี่ยต้องไปหาต่อ
อืม
ซึ่งเราไม่ปล่อยท่านผู้มีเกียรติท่านผู้ชมให้ไปหาเองหรอกเราก็จะบอกเคล็ดลับว่าการไปหาต่อเนี่ยต้องทำยังไงต่อไปในตอนต่อไป
อืม ค่ะ โอ้โห ในตอนต่อไปเราก็จะไปดูกันเรื่องของอัตราส่วนต่างๆวิธีการดูกำไร
ครับ ครับ การมองความสามารถในการแข่งขันของกิจการจะทำยังไงการเติบโตของเขาจริงไหม
ค่ะ ค่ะ
และประเมินมูลค่ากิจการไงอ้าวประเมินเสร็จจะซื้อยังไงจะขายยังไงจะถือยังไงโอ้โห
โอ้โห
จะปล่อยวางยังไงทำไมมีแต่เรื่องทั้งนั้นเลย
โอ้โหแสดงว่าพลาดไม่ได้แม้แต่ตอนเดียวนะคะสำหรับการเปิดคัมภีร์เลือกหุ้นในรายการ
ที่ดีๆทั้งนั้นเลย ครับ ใช่
Stop Loss ของเรา แต่ว่าวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณสุกิจ
ครับ
อุดมศิริกุลจากบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเอ็งมากเลยค่ะ
ครับขอบคุณคร
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ับ
คุณผู้ชมคะอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะพี่เคนจะมาสรุปในมุมมองของนักลงทุนให้ดูนะคะว่าแต่ละอุตสาหกรรมแต่ละกิจการนั้นอนาคตจะเป็นยังไงสรุปกันอีกครั้งในช่วงเบรกหน้าค่ะช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ค่ะ